สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับแม่แหวนอีกครั้งนะคะ กับช่อง Siriseries นะคะ วันนี้แม่แหวนจะทำเมนูที่เร็วมากเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือพะแนงไก่นะคะ เมื่อวานนี้แม่แหวนทำเป็นพะแนงเนื้อไปแล้วนะคะ เป็นพะแนงเนื้อที่เป็นเนื้อติดมันนะคะ ซึ่งแฟนแม่แหวนนะคะ พ่อยัสจะไม่ชอบนะคะ พ่อยัสจะชอบกินแบบไก่แบบอกไก่นะคะ แม่แหวนก็เลยจะทำวันนี้เป็นพะแนงอกไก่ให้แฟนทานนะคะมาวิธีทำง่ายมากค่ะทุกคน ส่วนประกอบก็จะมีเนื้อสัตว์ที่เราต้องการนะคะ ใช้ได้เลยทั้งหมูทั้งเนื้อทั้งไก่นะคะ ถ้าเป็นหมูติดมันเนื้อติดมันเขาจะยิ่งอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนเนาะ แต่ว่าแฟนแม่แหวนชอบเป็นแบบอกไก่แม่แหวนก็จะใช้อกไก่นะคะ มีกะทิค่ะ มีน้ำตาลปี๊บ มีน้ำปลา มีคนอนะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ บ้านแม่แหวนก็จะใส่นะคะ สักครึ่งก้อนเนาะทำไม่เยอะ แล้วก็มีพริกแกงพะแนงนะคะ ง่ายมากจ้ะ มาเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาเป็นแบบชิ้น พอดีพอดีให้พ่อยัดทานง่ายๆนะคะ แม่แหวนก็จะหั่นแบบนี้ก่อน จ้ะ แล้วก็ครึ่ง เป็นเมนูที่ง่ายมากๆเลยนะคะแม่แหวนจะเน้นเมนูที่ง่ายทำเร็วนะคะ ไม่เปลืองเวลาในการทำนะคะ เพราะว่าจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นกับครอบครัวดีกว่านะคะ ซึ่งแม่แหวนก็จะเลือกทำเมนูที่ก็อร่อยนะคะ เป็นเมนูที่อร่อยนะ เราทำให้อร่อยนะคะ แต่ว่า เน้นความเร็วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเป็นกับข้าวที่แม่แหวนทำนะคะ จะเน้นความเร็วนะคะ แม่แหวนก็จะเลือกทำเมนูนี้ ส่วนเมนูกะทินะคะแม่แหวนจะถนัดมากๆเลยนะคะ เพราะว่า พ่อยัสชอบทานเมนูกะทินะคะ ก็เช่นพวกแกงมัสมั่นแกงกะหรี่ แกงเขียวหวานนะคะ แกงพะแนง หรือแม้แต่ต้มข่าไก่อะไรอย่างนี้นะคะ แฟนแม่แหวนจะชอบนะคะ ซึ่งแม่แหวนก็จะไม่ค่อยอยากให้แกทานบ่อยเท่าไหร่เนาะแม่แหวนก็จะทำ อาทิตย์ละครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ หรือไม่ก็2 อาทิตย์ครั้งนะ แล้วแต่เนาะแล้วแต่ว่า แม่แหวนอยากจะทำอะไรนะเวลาแม่แหวนทำนี่แม่แหวนก็จะทำเป็นมื้อเย็นให้พ่อยัสทานนะคะ แล้วก็ อีกมื้อหนึ่งก็คือเป็นห่อเป็นอาหารกลางวันให้ พ่อยัสไปทานที่ทำงานนะคะ เอาไปทานที่ที่ทำงานด้วยเนาะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นทานกับพวก แกงกะทิอะไรประมาณนี้นะคะแม่แหวนจะต้มไข่ให้พ่อยัสไปด้วยนะคะ นะต้มไข่ต้มให้นะคะ แล้วก็ผักก็แล้วแต่ว่าตอนนั้นเรามีผักอะไรก็ใส่ผักไปให้ด้วยนะคะ มีช่วงที่พ่อยัสทำ IF นะคะแม่แหวนก็จะให้แกทำแบบง่ายๆเนาะ12 ชั่วโมงนะคะ กิน 12 ชั่วโมง ไม่กิน 12 ชั่วโมงนะคะแม่แหวนก็จะเน้นไข่ต้มให้พ่อยัดเข้าไปด้วยนะคะ เน้นไข่เน้นผักแล้วก็เนื้อสัตว์แล้วก็ นะเน้นไขมันเน้นโปรตีนนะคะคาร์โบไฮเดรตนิดหน่อยนะคะน่าโอเค หั่นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เราก็มาเปิดเตากันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่แหวนจะต้มไข่ไปด้วยเลยนะคะอีกข้างๆหนึ่งแม่แหวนก็ จะต้มน้ำ ต้มไข่ไปด้วยเลยนะคะ ใส่ไข่เข้าไป ต้มไป3ฟองนะคะ ส่วนอันนี้แม่แหวนก็จะใส่กะทิไปเลยค่ะ คือเวลาทำแกงกะทินะคะทุกคนเนาะ ถ้าจะให้กะทิแบบแตกมันแล้วสีแกงเราออกมาสวยๆนะคะเราต้องแบบเคี่ยวกะทิก่อนนะคะทุกคนเนาะซึ่งมันก็มีวิธีลัดค่ะที่ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนก็คือให้เราเอาพริกแกงนะคะไปลงผัดกับน้ำมันก่อนได้เลยนะคะ มันจะได้ประหยัดเวลานะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะแม่แหวนก็จะทำแบบนี้ไปก่อนนะคะก็จะเปิด จะตั้งไฟกับกะทิก่อนนะคะซึ่ง แบบนี้ แม่แหวนจะเห็นตอนเด็กบ่อยมากนะคะเวลาแม่ของแม่แหวนทำ อะไรนะน้ำยาขนมจีนอะไรเงี้ยค่ะแกจะชอบ เคี่ยวกะทิก่อนนะคะซึ่งกะทิอาจจะเป็นกะทิสดเนาะที่เราแบบเก็บมะพร้าวมาจากบ้านเราเลยเนาะแล้วก็ ขูดเองอะไรเองใช่ไหมคะแล้วเราก็มาเคี่ยวอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะหอมอร่อยอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เตาแบบว่า เป็นเตา ถ่านนะคะมันก็จะหอมมากๆเลยนะคะส่วนอันนี้แม่แหวนไม่มีนะเป็นครัวแบบ สมัยใหม่ครัวแบบคนที่อยู่เขาเรียกไงนะอยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่อะไรเงี้ยเราก็ แบบนี้ละกันค่ะเอาง่ายๆเนาะเราจะผัดกับน้ำมันก็ได้นะแต่แม่แหวนจะทำ กับอันนี้ไปนะทุกคนนะ เนี่ยแม่แหวนใส่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวแม่แหวนจะเคี่ยวเขาก่อนนะคะ ลดไฟเขานิดหนึ่งก่อน กะทิเรายังไม่พอเราก็เติมไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ตอนนี้แม่แหวนก็เล่นกับไฟอยู่นะคะ <laughs> เล่นกับไฟ เนี่ย เวลาทำแกงกะทินะเวลาที่กะทิเขาแตกมันดีนะทุกคนนะคะมันจะนุ่มมากๆเลยนะคะเขาจะมีความนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วเราจะรู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะอันนี้เราก็ใส่ไปก่อนนะคะแม่แหวนขอใส่ไปก่อน ใส่ไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็ระวังนิดนึงค่ะเพราะว่าเขาจะกระเด็นมากๆเลยอะกระเด็นเปื้อนข้างๆเนาะเวลาทำกับข้าวก็ ป้องกันครัวเราด้วยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแม่แหวนจะใส่ไปเพิ่มนะคะเพราะว่า ตัวพริกแกงแม่แหวนเยอะมากเลย ไข่แม่แหวนก็เริ่มเดือดแล้วเนาะ กระเด็นมากๆเลยทุกคนต้องระวังนะคะ แม่แหวนจะขอปิดฝานิดนึงค่ะป้องกันความเลอะ กระเด็นมากๆ ทุกคนเห็นไหมคะกะทิคือแตกมันแล้วนะคะนี่นะจ๊ะ เนี่ยแบบนี้เราจะได้สีสวยมากเลยทุกคน นะคะเขาแตกมันแล้วแล้วเราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลย ดูนะคะดูความผุดๆของเขานะคะเวลาผุดๆแล้วเป็นเม็ดๆแบบนี้เนี่ยค่ะเราเรียกว่าเป็นกะทิแตกมันนะจ๊ะ ก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ ของแม่แหวนใช้เป็นใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยนะคะของแม่แหวนใช้เป็นอกไก่นะคะเพราะว่า แฟนไม่ทานเนื้อติดมันนะคะ ก็เลยต้องทำแบบนี้ให้เขานะคะนี่ แล้วแม่แหวนก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะคะ นี่จ้ะ นี่ พะแนงเขาจะมีความหวานนิดนึงนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็แม่แหวนจะใส่คนอไปด้วยค่ะ คนอขอใส่ เม็ดหนึ่งเลยนะคะคนอ หรือว่าครึ่งดี
ถ้ามีน้ำมะขามเปียกก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปปรุงด้วยนะคะ แต่ว่าแม่แหวนไม่มีเนาะวันนี้แม่แหวนก็เลยไม่ได้ใส่นะจ๊ะ
แม่แหวนใส่คนอแค่ครึ่งก่อนนะคะเพราะว่า ไม่อยากให้ติดรสชาติมาก แล้วก็คนเขาสักนิดนึงก่อนค่ะ ฟังเสียงสิจ๊ะนี่ นี่ เลิศอะทุกคน แม่แหวนก็จะใส่น้ำปลาไปเลยค่ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะคะ คนนิดนึงค่ะ หอมมาก เสร็จแล้วแม่แหวนก็จะเติมน้ำไปเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ น้ำไม่เยอะนะ แค่พอท่วมค่ะตอนนี้แม่แหวนใส่น้ำไปแล้วประมาณ250 ml เนาะ นี่ค่ะเขาก็จะข้นมากๆเลย จะ แล้วแม่แหวนก็ปิดฝานะคะ รอให้เขาเดือดเลยค่ะ เราก็จะตกแต่งด้วยพริกนะคะ พริก อันนี้เรียกพริกอะไรไม่รู้นะคะพริกชี้ฟ้าเหรอ พริกแดงๆนะคะแล้วก็ใบมะกรูดหั่นนะคะใบมะกรูด เขาจะหอมมากๆนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวแม่แหวนจะฉีกใบมะกรูดก่อนนะ ก็จะมีใบมะกรูดนะคะหั่นฝอย ม้วนๆนะคะ ม้วนๆแล้วเราก็หั่นฝอยค่ะ เอาให้หมดเลยนะคะ แล้วก็พริกค่ะ แกะเขาก่อนนะคะ แกะ แบบนี้นะทุกคนนะแม่แหวนก็จะ พริกก็หั่นเหมือนกันค่ะเป็นเส้นๆนะจ๊ะ แค่นี้แหละนะคะทุกคนนะอันนี้ก็เหลือไม่เป็นไรต่อไปเดี๋ยวเราไปดูแกงของเราเลยค่ะ แกงแม่แหวนก็เดือดแล้วนะคะเดือดดีแล้วส่วนไข่ก็ต้มแล้วเดี๋ยวแม่แหวนจะเอาไข่ไปนี่ก่อน เขาเดือดแล้วนะคะขอชิมรสเขาก่อนนะคะ ดูสีโห เป็นแกงพะแนงของแม่แหวนสีสวยมากเลยจ้ะ โอเคแล้วค่ะทุกคนแม่แหวนก็จะใส่นี่ไปเลย พริกนะคะแดง ไข่แล้วแม่แหวนก็ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟแม่แหวนก็โรยเลยนี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่คือ แกงพะแนงไก่นั่นเองนะคะ นี่พร้อมตักเสิร์ฟแล้วค่ะ เยี่ยมมากๆเลย
ค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย